ทุกคนสงสัยไหมทำไมเวลาเราไปกินบะหมี่ทั่วไปเนี่ยทำไมต้องเป็นของฮ่องกงมันถึงอร่อยกว่าบะหมี่บ้านเรา เขามีเทคนิคยังไง วันนี้เฮียป๊อกจะมาเปิดเผยให้หมดเลย ต้องเรียกว่าน้ำปรุงเส้นแล้วกัน เทคนิคง่ายๆ เกลือ1ส่วนต่อน้ำตาล3ส่วน เกลือ20 กรัม นะครับ เราก็จะไปใส่ไว้ที่หม้อพักไว้ก่อน เพราะเราจะต้องทำให้เขาสุกอีกครั้งต่อไปก็คือน้ำตาลต้อง3ส่วนถูกไหมเพราะนั้นน้ำตาลจะต้องเป็น60 กรัม เทลงมาในหม้อเลยนะครับ อันนี้คือหัวเชื้อวันนี้เราจะใช้ประมาณ60ก็เหมือนกันเทลงหม้อพักไว้ก่อนนะครับ อันนี้มันเป็นหัวเชื้อซุปแบบเข้มข้นเราจะต้องใช้น้ำเป็น2เท่า เมื่อกี้เรา60ก็จะเป็น120ใส่ไปในหม้อเลยครับแล้วเราเปิดไฟเคี่ยวให้เขาเดือด ระวังไหม้นะใส่แล้วต้องรีบคนนะครับเพราะว่าหัวเชื้อตัวนี้มันเหนียวมากเข้มข้นมากมันโดนความร้อนนิดเดียวปุ๊บมันจะไหม้ติดก้นหม้อทันทีคนนี้ก็ละลายไปเลย นี่คือเทคนิคของฮ่องกงนะไม่ว่าแบรนด์ดัง ที่ฮ่องกงเองหรือที่มาเปิดในเมืองไทยไปหาดูเอาเอง <laughs> เดือดแล้วปิดไฟเลย แล้วเราจะเทพัก ไว้ที่ภาชนะ นะขั้นตอนง่ายๆนิดเดียว เส้นที่เราลวกแล้วก็คือมันก็ต้องชโลมน้ำมันนิดหน่อยให้ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองจะดีกว่านะครับ เนี่ยน้ำที่ว่าจะปรุงเส้นเนี่ยนะ1ก้อนต่อ1ช้อนนะครับ อันนี้2ก้อนก็2ช้อนใส่ไปเลยหลังนั้นเราจะคนให้เขาเข้ากัน แค่นี้เอง ร้านเฮียป๊อกก็ทำแบบนี้นะครับเคล็ดลับยิ่งถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วต้องใช้วิธีนี้เลยไม่ต้องไปปรุงอะไรเลยเนี่ยแค่คลุกนี้เสร็จปุ๊บเอาผักใส่เอาหมูเอาลูกชิ้นอะไรใส่อะไรที่มีในครัวใส่ไปเลย นะ แล้วก็กินได้เลยอร่อย